ว่าไงคะ
เออ
แม่ ชอบแม่มาก
อืม เออโอเค
อ่าแม่รีบวางทีโอ๊ยแหมเวลากระเทยโทรมารีบวางพอเจ้าหลวงเออแม่อย่าวินโอเค
มึงหยุดกูให้เขาโทรมาใหม่เออ
เออเวลาเจ้าหลวงโทรมาอวยพรแล้วอวยพรอีกไม่ยอมจบ
สวัสดีค่ะ
เออ
เอ่อใช่พระมหาเทวีเจ้าหรือเปล่าครับ
ค่ะพระมหาเทวีเจ้าพระนางพุ่มทองสิบเก้าพุ่มทอง
คือแม่เต้นวันนั้นน่ะน่ารักมากเลยนะครับ
เออ
เต้นเออไม่เหมือน
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวแม่ก็เต้นอีกจ้า
เออ
อะไรที่เป็นความสุขของลูกๆแม่จะทำค่ะแม่ให้สัญญาไว้เลย
ขอบคุณครับ แม่เต้นแล้วเหมือนทำกายภาพบำบัดบำบัดเลยอะ
เออ โอ้ยตายแล้วลูก
วาย
แม่แม่ยังไม่ได้ถึงขั้นนั้นนะคะโอเคผ่านก่อน
<laughs> วายแม่แล้วผู้ชายว่าไงเมื่อกี้
เออ ทำกายภาพบำบัดไง
<laughs>
โอเค พรุ่งนี้ แน่แล้วใช่ไหมสิบเอ็ดโมง
ฮะ
ทำแกงเหลือง
แม่นั่นแหละชัวร์หรือเปล่า
ของกวดชัวร์เตรียมอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยแล้ว
พอไปแล้วพอนี้นอนอยู่
โง่ กูไม่นอน
โอเค
มึงรู้เหรอ อ๋ออีโง่ไม่ใช่มาขายขำตอนหน้าไลฟ์สดอยู่พรุ่งนี้สิบเอ็ดโมงคนที่ว่าเออ โทรจิกอยู่นั่นแหละมีอะไร
อย่าเพิ่ง
อีกระเทย
โอเค
รำคาญกับกระเทยนี่จริงๆ กูไม่ได้อยู่กับใครมึงอย่ามาพูดอย่ามาตอแหลกูรำคาญมึงรู้ไหม กูมากูมาร้านอีทิปเนี่ย มึงรักเหี้ยอะไรมึงเคยมึงเคยทำอะไรพวกกูบ้างไหม แค่นี้แหละขายขำ
<laughs> โอเคแม่
มึงนี่สัตว์เนาะอี